ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้โอก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการที่เราได้ไปสปอนเซอร์ลูกค้า เกี่ยวกับน้ำว่านหางจระเข้คือเคสนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโรคสะเก็ดเงิน แล้วเขาได้อยู่ที่จังหวัดชลบุรี โอก็ได้แนะนำตัว น้ำว่านหางจระเข้เอสเวล่าให้เขาทานนะคะ คือเริ่มจาก ก่อนที่เขาจะทาน เขาจะมี แผลที่แฉะที่แบบ ปูดขึ้นมาประมาณสามชั้นของเนื้อเดิมผิวเดิมเราอะค่ะ คือทำมาให้แบบว่า เข้าไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย เราก็ได้ทำการแนะนำ ตัวเอสเวล่าน้ำว่านหางจระเข้ให้ลูกค้าทาน ขวดเริ่มขวดแรกพอทานไปได้สามวัน ก็ ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือ จากเดิม ที่สีแดงแฉะน้ำเยิ้มๆก็ เริ่มแห้งลงนะคะ ประมาณครึ่งขวดแรก ก็พอ เราก็ได้แนะนำให้ลูกค้าทาน สี่เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แล้วก็ให้ทา ด้วยนะคะ คือ ทุกครั้งที่ที่ลูกค้าสามารถทาได้ แล้วก็พอหมดขวดแรก แผลจากที่มัน เละๆแฉะๆมันก็แห้งลง แห้งลงอย่างเร็วมาก คืออันนี้ลูกค้าเขาประทับใจจริงๆ พอมาเริ่มขวดที่สอง เกิดอุบัติเหตุนิดนึง ลูกค้า เขา หยุดทานแล้วก็ไปดื่มเหล้า ทำก็ทำให้ ตัวแผลเนี่ยค่ะ มันมันแฉะขึ้น มัน มันปูดขึ้นมา มันเละขึ้นมา แล้วมันเห่อขึ้นมาเยอะมาก เราก็ได้แนะนำเขาว่า เริ่มใหม่คือให้ทานพร้อมกับโนติก้าก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ด คือเราก็พอเริ่มขวดที่สองลูกค้าก็ทำตามที่เราบอก คือทานว่าเช้ากลางวันเย็นเหมือนเดิม ก่อนนอนเหมือนเดิม แล้วก็บวกด้วยโนติก้าอีกหนึ่งเม็ด พอไปได้ประมาณ สองวัน จากที่มันเละๆ มันแฉะๆ มันแบบน่ากลัวมาก หายแห้งสนิท แล้วก็ลอก เป็น สะเก็ด เป็นขุยให้เราเห็นว่า มันเป็นพืชที่มหัศจรรย์จริงๆ อันนี้เห็นแล้วแบบประทับใจสุดๆนะคะ ก็เลยให้ลูกค้าหยุดทานเหล้าแล้วก็ ทานน้ำว่านทุกวันทุกเวลาตามตามที่ที่เรากำหนดให้เขา แล้วก็บวกด้วยนูติก้า พอเริ่มหมดขวด ที่สองเริ่มขวดที่สาม จากแผลที่ ลอกเป็นขุยตอนนี้ มี แบบ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะคือ คือเราลูบ ตามแขนตามขาเนี่ยเรารู้สึกได้สัมผัสได้ว่ามันเป็นผิวที่เป็นผิวเดียวกันแล้วที่เป็นขุยที่ตกสะเก็ดก็ไม่มีอีกเลยทีนี้คือ ทำให้ลูกค้าเขาบอกว่า ลงทุนขนาดไหน หรือจะเสียขนาดไหน มาต่างๆนานาหกปี แค่มาเจอน้ำว่านเอสเวล่าเราแค่สามขวดกับลูติก้าหนึ่งกล่อง มันพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตเขาให้ดีขึ้นเขารู้สึกว่า จากการที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองบุคลิกตัวเองตอนนี้เขาประทับใจกับน้ำว่านเอสเวล่าของเราอย่างมาก นะคะ ก็ โอก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆ หรือคนที่ป่วยเป็นโรคนี้คืองูสวัด เริมสะเก็ดเงินหรือแผลพุพองต่างๆ อันนี้โอการันตีว่าคุณทาน ตามเวลาที่ เรากำหนดให้เขาสี่เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรับรองค่ะว่าทุกอย่างคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมแน่นอนอันนี้ก็ถ้าเพื่อนสนใจไงก็ติดต่อโอได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาตามเบอร์โทรข้างล่างค่ะ